สวัสดีนะครับ ผมทีนะครับ ไปด้วยกันกับธีนะครับ วันนี้ก็เจอกันในป่าอีกเช่นเคยนะครับ ผมวันนี้เนี่ยเราก็มีแขกรับเชิญมาใหม่อีกคนหนึ่งนะครับ ผมนอกจากพุทธแล้วก็นุ่นนะครับ สวัสดีพี่หนึ่งครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาจากช่องไหนนะครับพี่
บางครั้งหนึ่งครับ
บางครั้งหนึ่งนะครับ ไม่ใช่บางสองครั้งนะครับ
ครั้งเดียว
ครับผม ก็วันนี้เราก็นัดกันไว้นะครับจะไป
สุดยอดพูดขอ
ตั้งแคมป์นอนในป่านะครับ ซึ่งจะเป็นบนภูเขานะ ที่ล่าสุดเนี่ยผมกับผู้ได้มากันประมาณเดือนที่แล้วนะครับ
ใช่ เดือนที่แล้วครับ
ช่วงนั้นเนี่ยหญ้ากำลังขึ้นสวยเลยนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ฝนตกค่อนข้างจะบ่อยนะ ไม่ได้มานานเราไม่รู้ว่าหญ้าเนี่ยจะขึ้นสูงขนาดไหนก็
ใช่ครับ น่าจะสูงมากแล้วแหละ
ใช่ก็ไปลุ้นกัน ตอนนี้เราก็นั่งพักกันอยู่ที่ร่องน้ำนะครับ ตรงนี้ก็จะมีแอ่งน้ำเนี่ยน้ำขังอยู่นิดนึงเหมือนจะมีพวกนกเนี่ยมาอาบอยู่นะ อีกสักพักหนึ่งนะครับ เราก็จะเดินทางกันต่อนะครับผม ก่อนที่จะเดินทางนะครับ วันนี้ผมก็ มีเรื่องราวดีๆจะมาแบ่งปันนะครับ ผมนี่เลยนะครับ ผมสมุนไพรชาดอยอินคานะครับ ก็เป็นชาที่ผมเนี่ยมาขายในช่องผมเองนะครับ ผมถุงละ100 บาทนะครับ ชาดอยอินคานี้ดื่มง่ายนะครับ ผมเขามีรสชาติที่หอมคล้ายๆกับชานะครับ ถ้าจะเพิ่มรสชาตินะครับ เราสามารถเติมพวกน้ำผึ้งหรือว่าน้ำตาลลงไปได้นะครับ วันนี้ผมก็ได้เอามาต้ม
ลืมแว่นอีกโอ้โห
ให้ เพื่อนๆนะได้ดื่มกันด้วยนะครับ
ลืมจริง
ก็เขามีสรรพคุณหลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะป้องกันในเรื่องของความจำเสื่อมบำรุงผิวพรรณ
ลืมแว่น แว่น
โรคสมองเสื่อมหรือว่าพวกโรคเบาหวานนะครับ ผมถุงละ100 บาท เดี๋ยวผมจะทิ้ง
มีใคร
รายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมถ้าสนใจก็
มีสายชาร์จตัวเล็กป่ะ ตัวเล็ก
แอดไลน์มาแล้วก็สั่งซื้อเข้ามาทางไลน์ผมได้เลยนะครับ ผมสามารถทักหาผมได้ตลอด 24ชั่วโมงเลยนะครับ
ตัวเล็กกับตัวเล็กตัวกว่า
ไปเดี๋ยวเอาเดินทางกันต่อดีกว่านะ
ครับผม
วู้ สวย
อากาศเย็นสบายนะ
อืม
ลมพัดเย็นสบาย เราก็ได้ร่วมเดินทางมาถึงที่หมายแล้วนะครับ
หลงกันนะ
ซึ่งในวันนี้นะครับ เราจะเอาเต็นท์มาคนละหลังนะครับ ผมเราจะมากางเต็นท์นอนกันยังบนภูเขาตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็วันนี้เรามีเมนูพิเศษนะ ก็จะเป็นนี่เลยนะครับ ถ้วยบูเดลิก้านะครับ <laughs> ไม่ใช่ครับผมถ้วยหมูกระทะนะครับผม
หมูกระทะ
วันนี้เราจะมาตั้งแคมป์นั่งกินหมูกระทะ
หลงนู่นก็ถ่ายนู่นคนนั่นน่ะ
พา FC ชมวิว
เข่าตรงนั้นไปนะ
ใช่ครับ
สวยๆกันนะครับผม
ฝั่งนั้น
นี่ก็จะเป็นวิวภูเขารอบๆนะครับ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งนะครับ เราก็จะหาพื้นที่กางเต็นท์นะครับ ผมตอนนี้ก็4 โมงเย็นแล้วนะครับ ดูฝนก็เหมือนจะมาแล้วนะครับ ฝั่งนู้นนะครับผม
เราก็จะนอนแล้ว
<laughs> นู่นนะครับ เหมือนจะเป็นเม็ดฝนนะครับ ลงมายังเขาฝั่งนู้นนะครับ
แล้วถ้าเสียงรถวิ่งก็ได้ยินใกล้ๆ
อืม
ตัวช่วยอะ
นี่เหมือนกัน
อืม
ขาตั้งนี้ดีใช่ไหมพี่
ฮะ มันมีรีโมทด้วยนะ
รีโมทอัตโนมัติ
ครับเปิดก็ลืมละ
ขาตั้งแบบนี้แหละที่ทำให้จอผมแตก
ลืมไปแล้วนะ แบะขาดเลยวะ
มันต้องกลางตรงกลาง
ของพวกเรากลางง่ายนะ
กลางง่ายที่มันเป็นแบบ
ออโต้นะ
ใช่ครับ ลมพัดแรงมาก
อ่าดูครับลมโกกตลอดเลย เป็นลานที่ไม่ได้เลยนะ แต่ นี่แฟนก็ดีใจที่ไล่มาทำคลิปนะ พี่บอก
ดีใจพี่
หยุดไม่ได้เลยเหรอไล่ทำคลิป
ไล่ทำคลิป
ของพี่ถ้าไม่ได้ทำก็ไปเหมือนกันนะ
ลมพัดแรง
ทั้งที่เอาดีๆไปเลย
ใช่
จริงๆมันใช้ได้นี่ก่อน
ใช่ครับ
เมื่อก่อนพี่ก็ซื้อไปเนอะแหละไอ้เต็นท์โลตัสเมื่อสมัยก่อนนะ
ครับ อันนี้ไม่ใช่ของผมพี่ของผมเอง
ตอนไอ้นี้ใหม่ๆอะเด้อ
ครับ อันนี้ไม่ใช่ของผม
ตอนเมื่อก่อนเที่ยวกันใหม่ๆอะ แม่งกางไว้ไม่ได้นอนหรอก
เป็นไรอะพี่
เด็กตะโกมาไปกินหุ้ยก็หมู มันเข้าไปนอนหมดเลย <laughs> ลืมไปลืมสอดอันนี้เอาออกก่อนเอาก่อน เอาออกก่อนก็ได้ ลืมสอด
ข้างในข้างล่างนี่ก็คือตรงกลาง
นะ เริ่ม
ย่ายังสั้น
อืม เสาแหลมที่ อ่า ขึ้นแถวกองมองสูงๆ
อ๋อ
นั่นนะ โอ้เขาชอบไปดูที่เฮ็ดเขาดิ แต่ว่าเต็นท์น้องเขาดีนะกันน้ำออก เดี๋ยวคืนนี้ถ้าตกหนักก็เดี๋ยวให้เข้าไปนอนเต็นท์ผมดู เต็นท์ครบก็ได้ครับเพราะว่ากันตก ไม่เรื่องเขาจะโชว์ไฟชีต ใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่ได้โชว์เต็นท์จะโชว์ไฟชีต
<laughs> ใช่ครับผม พี่ว่าใช่ผมก็ว่าใช่ครับ จะมาตรงนี้นะ พี่หนึ่งก็มาเลยนะ
ครับ
เราก็ได้เตรียมพื้นที่เสร็จแล้วนะครับผมนี่เลย3คนก็ เต็นท์3หลังนะครับกว่าผมจะเสร็จนี้นะครับก็วิ่งขึ้นวิ่งลงนะครับผม
กับ
เนื่องจากว่า
2 ชั่วโมง
ใช่ประมาณ2 ชั่วโมงได้ครับเพราะว่าลมพัดแรงมากนะครับกว่าจะกางไฟชีตได้นะครับ
บอกลมพัดแรงลมไม่มีละ
<laughs>
สบายมาก
เป็นไงกันบ้างครับ
ลมพัดเย็น
ก็ดีครับ
<laughs> วันนี้เราจะมากินหมูกระทะกันนะ
หมูกระทะกลางหุบเขาครับ
ใช่ครับผม
วันนี้
แบกมาจากนู่นเลยข้างล่างเลยนะครับ
ผมเป็นคนแบกมาเองนะ
<laughs> ทีแรกเหมือนฝนจะตกนะครับทำไปทำมาไม่ตกแล้วหายไปหมดแล้ว
ลมพัดแบบนี้ตอนคืนนะต้องรอลุ้นกันอีกทีนึง
ไม่แน่ไม่แน่
ใช่ครับผม
ครับ
ใช่ ผมดูแล้วผม ก็ดูแล้วไม่ค่อยได้ไลฟ์
ก็อย่าลืมนะครับชาดอยอินคา <laughs> วิวสวยแบบนี้ครับต้องดื่มชาครับผม
ครับผม มันติดดีพี่แต่ว่าผม
ผมไม่มี
เร่งให้มัน
ไปอืม
เดี๋ยวผมจะมาเตรียมเครื่องหมูกระทะนะครับนี่ก็จะเป็นเห็ดหอมกับเห็ดออรินจินะครับผมนี่ก็จะเป็นเนื้อหมูนะครับ ที่หมักมาเรียบร้อยแล้ว ส่วนหม้อนี้นะครับผมก็จะมาต้มชานะครับผม นี่เลยครับชาดอยอินคานะครับผมจะต้มให้พี่หนึ่งแล้วก็เพื่อนพุทธเนี่ยได้ดื่มกันวันนี้นะครับ นี่เลยชาดอยอินคาเดี๋ยวผมจะหั่นของแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็จะ6 โมงแล้วนะครับพี่หนึ่งบอกว่าเริ่มหิวแล้ว พี่หนึ่งบ่นหิวตั้งแต่บ่าย 3แล้วนะครับ
พูดเลยเลย
เริ่มติดแล้ว น้ำเดือดแล้วนะครับผม ผมก็จะใส่ชาดอยอินคาลงไปเลยนะครับผมนี่ลงไปต้มอย่างนี้เลย
หนุ่มๆโสดจะได้รวมตัวสักทีนะครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับผม มีแต่คนโสดนะครับใน วงนี้
รวมถึงพี่หนึ่งก็ด้วย
ใช่ครับ
โสดเหมือนกัน
โสดโสดแต่ไม่สนิท
อ๋อไม่สนิท
ก็เหมือนรถ ทางประจวบอะ ที่ไปดูนะ ว่าจะตกล่องที่ปากโอ่ง ต่อฮอไปรับอะ เรื่อง ได้
สีเขานะครับ เสร็จแล้วจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับผม นี่นะครับ
นะ
ครับสวัสดีครับ
โอ้ย
ไปแล้วไปแล้ว
พี่หนึ่งว่าผมเนี่ยผมก็แก่แล้ว
ไอ้มันชินไง ไปแล้วพอแล้วครับ แต่มาให้หมดเลยก็ได้มัน
กุ้งอีกสักครึ่งถุงนะพี่
เออโอ้โห
ขึ้นไปจริงนะ
แต่มันได้บรรยากาศหนึ่งนะ
ได้ครับได้พี่
สองคนนะครับสองคน
สองคนครับ
ทำอะไรกินกันโอ๊ยไปแล้วกินไม่ได้หรอก
แกง
แกงอะไรไม่รู้พี่วันนั้นจำไม่ได้แล้ว
ที่ลงในคลิปอะนะ
ใช่
ใช่ครับ
ผมเอา ไส้กรอกอีสาน
โอ้โห
ที่ไปอุดร
อืม
ซื้อที่โคราช
วันนั้นเอาอะไรมาเพื่อนทำอะไรมา
คือน่าจะแกงอะไรนะแกงป่าปะ
ไม่รู้เหมือนกันจำไม่ได้แล้ว เป็นเดือนแล้วนะ
เดือนละ
ช่วงนี้เรากำลังฮิตกันนะโควิด เออ บรรยากาศมันโคตรฟินนะ
ใช่
โคตรเท่เลย อย่างที่บอกไอ้น้องเมื่อกี้เปียมันเก่งกีตาร์
อืม
นี่เลย
ดีดกีตาร์
โอ้โหเก่ง แล้วมาเล่นที่แคมป์เพื่อมาเลย เดี๋ยวรอบหน้าพี่ชวนมาป่ะ
นี่ก็จะเป็นสีขาวนะครับผมจะออก
เดี๋ยวสัก
ได้ครับพี่
สีแดงๆอย่างนี้เลย
ถ้า ว่างกันนะต้องดูเวลา
ดื่มชาเนี่ยค่ะนี่ครับให้พวกผู้โสก่อนครับผม
ครับแก่แล้วนะ
ที่หนึ่ง ใช่ครับผมก็เริ่มแล้ว
ครับขอบคุณครับ
ลองดื่มแล้วก็ลองบอกรสชาติดูนะครับว่า เป็นยังไงนะครับ
หอมไอ้กลิ่นพลาสติกมากเลยครับ
<laughs>
อร่อยครับรู้สึกกินแล้วแข็งแรงไม่มี
ครับ <laughs>
แข็งแรง
ครับ
ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ ครับ
ตัวนี้นอกจากจะเป็นชาแล้วนะครับ ก็จะเป็นสมุนไพรด้วยนะครับผมเพื่อน
ครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับในเพื่อนลองดื่มดิ
กิน
อันนี้
หอมไหม
คู่กับเบียร์อร่อยครับ
ไม่เคยกินเลยเนี่ย
อันนี้ใช่
นี่ครั้งแรกจริงๆเลย
ถ้าใส่น้ำผึ้งจะหอมมาก
เดี๋ยวพอพูดเรื่องพี่ก็เหมือนกันไม่เคยกินนะ
ไม่เคยนะ
อืม
แต่รสชาติก็เหมือนชาทั่วไปนะ
อืม
รสชาติก็คล้ายๆกินชาทั่วไปนี่แหละ
ใช่ครับ
อืม
นะครับ
ผมแต่ว่าเขาเป็นสมุนไพรนะครับ ตัวนี้ดีต่อสุขภาพนะครับ
อืม ครับตัวนี้ก็ดีนะครับ
<laughs>
<laughs> อร่อยครับ
ครับ
อืม
คือว่า
หมูกระทะเราน้ำยังไม่เดือดเลยนะ <laughs> สีน้ำค่อนข้างจะแปลกนะ
เดี๋ยว พรุ่งนี้เรากลับแล้วก็ขยะเขาเขียนนะ
ใช่ครับผม
ใช่ครับ
ให้มันสะอาดยังไงเราก็มาละ ดูแลสถานที่
ตอนนี้ก็ประมาณทุ่มกว่านะครับ
ต่อไปถ้าใครมาเราต้องอย่างนี้แหละพจน์
ใช่
ฝั่งนู้นก็เหมือนเดิมนะครับ ผมเป็นหมู่บ้านนะครับ แสงไฟระยิบระยับนะครับผม อากาศดีมากนะครับ อยู่ในนี้ลมเย็นตลอดเลยนะครับผม
ลมพัด
ใช่
เหมือนเดิม
เมื่อกี้ เต็นท์ของพี่หนึ่งเนี่ยปลิวไปรอบนึงนะครับ ดีที่เราช่วยกันไล่จับทันนะครับ <laughs> ไม่งั้นเราอาจจะเสียเต็นท์ไปตั้งหนึ่งเต็นท์นะครับวันนี้
ไปก็ไม่ไกลหรอกเต็มที่ติดนั่นแหละ ข้างกอไผ่นะ
ระหว่างที่เรานั่งกินหมูกระทะกันนะครับ
เรา
ก็มีฝนลงเม็ดมานะครับผม ก็ต้องวิ่งเข้าเต็นท์กันนะครับ ลมพัดก็ค่อนข้างจะแรง
แรงครับ
มาโพสต์ปิดเห็นไหมนะเดี๋ยวมันเข้า
แมงเม่าเยอะมากเลยนะครับ ตอนนี้ไม่รู้มาจากไหน เดี๋ยวเขาพาหลบในเต็นท์ก่อนนะครับ
เฮ้ยตกแล้วโพส
ฝนมาแล้วนะครับ ตอนนี้
เห็นไหม ฝนมาแล้ว
นะครับ ช่วงเวลานี้นะครับผม5 ทุ่มแล้วนะครับ เราก็ได้ แยกย้ายกันเข้าที่พักแล้วนะครับผม อากาศนี้ดีมากเลยนะเพื่อนนะ
ใช่ครับ
ลมพัดเย็นสบายเลยนะครับ
สุด
ไม่ได้นะอาจจะเห็นทะเลหมอกครับพรุ่งนี้
ใช่ครับผม ก็ตอนเช้ามาลุ้นกันว่าเราจะได้เห็นทะเลหมอกหรือเปล่านะครับ ตอนนี้เราก็เข้าที่พักนอนกันดีกว่า
นอนแล้วครับ
ยังไงก็ขอให้ฝันดีนะครับผมในค่ำคืนนี้นะครับ ก็สวัสดียามเช้ากันด้วยนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา 5:38 น.นะครับผมแต่ว่าดูสว่างมากๆเลยนะครับนึกว่า6 โมงเช้านะครับผมในป่าตรงนี้ ข้างๆนี้นะครับผมตื่นมาเนี่ยผมได้ยินเสียงนกร้องตั้งแต่ประมาณ 5:00นะครับ เยอะมากๆเลย จะร้องตั้งแต่ข้างล่างตรงนี้นะครับขึ้นมายังข้างบนนี้เลยนะครับผม อากาศเนี่ยดีมากเมื่อคืนลมพัดทั้งคืนเลยนะครับดึกๆเนี่ย มีฝนตกลงมาด้วยนะครับในเมื่อคืนนี้นะครับ ตอนนี้ก็พุทธกับพี่หนึ่งยังไม่ตื่นนะครับผมยังนอนอยู่ในเต็นท์อยู่นะครับ นี่เป็นบรรยากาศ 5:39 น.นะครับ แต่ว่าค่อนข้างจะสว่างเลยนะครับ FC
อย่างที่พี่บอกเลย
ตอนนี้นะครับก็เป็นเวลา 6:30 นนะครับผม
ถ้านักๆอ่ะ
พระอาทิตย์ก็ขึ้นตั้งแต่ประมาณยังไม่ถึง6
อันตราย
โมงเช้านะครับ ตอนนี้อากาศก็เริ่มที่จะร้อนแล้วนะครับ
ระวังพี่อันตราย
ตอนนี้เต็นท์ก็เริ่มแห้งแล้วนะครับเนื่องจากว่าเมื่อคืนเนี่ยโดนฝน แห้งยังพี่หนึ่ง
ไม่เดี๋ยวไปตากทีเดียว
ไปใต้อีกทีหนึ่งนะ
อืม
แล้วก็โอกาสหน้าไม่รู้ว่าเราจะได้มาด้วยกันในเมื่อไหร่นะพี่หนึ่งนะ
อืมใช่ฮะ
แล้วก็อย่าลืมถ้าได้ยินข่าว
อืม
อย่าลืม คนดูว่ากูเริ่มรำคาญมึงแล้วกูไม่ตีแม่งแล้ว ก็โอกาสหน้านะครับผมจะพาไปที่ไหนเนี่ยอย่าลืมติดตามชมช่องไปด้วยกันกับธีด้วยนะครับผมวันนี้เราทั้ง3คนนะครับก็จะเก็บข้าวของเดินลงจากเขาลูกนี้กันแล้วนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับ
สวัสดีครับ ป้ายทะเลเป็นที่มีธรรมชาติแตกแล้ว อืม เราจะต้อง
ไปครับผมได้เวลาเดินทางกลับกันแล้วนะครับ ตอนนี้ พุทธกับพี่หนึ่งก็ได้เดินลงไปก่อนแล้วนะครับผม แล้วพบกันใหม่ครับ